ใช่ครับคุณทักษิณอาการเป็นยังไงบ้างคะท่านจิตกำลังใจดีไหม
กำลังใจดีท่าน
อืม
เข้าใจเรื่องระบบ
ค่ะ
กระบวนการของเขา
ค่ะ
ค่ะ
ท่านได้บอกอะไรหรือว่าได้กล่าวอะไรกับ
ไม่มีอะไรก็ ภาษาพี่น้อง
ค่ะ
เห็นใจกันว่าต้องมา
ค่ะ
เพราะแบบนี้อะไรก็เห็นใจกัน เรื่องอื่น
มีการฝากอะไรกันไหมคะฝากเรื่องอะไรกันไหม
ไม่มีฝากอะไรนะก็
สุขภาพท่านเป็นไงบ้าง
ดีดี
สดใสนะดูมีท่าทีแบบเครียดไหมคะวันนี้
ไม่ว่าสดใสไม่รู้ คงไม่รู้ถึงขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าทำใจได้รู้ว่าควรจะอยู่ตรงไหนอะไรแล้วก็รู้ว่าอยู่แค่ ชั่วคราวแค่ เวลาแค่นั้นแหละ ก็ ฝากขอบคุณทุกๆคน ที่มา ติดตามดูความเป็นไปอะไรเงี้ย เสื้อแดงนี่เหมือนกันขอบคุณมากเลยผมก็คนเสื้อแดงนะ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เจอกัน
ท่านห่วงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีอะไรคุยกันตามภาษาพี่น้อง
ค่ะ
มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกัน
มีการคุยเรื่องของการขอ
คุณเยาวภาได้มาเยี่ยมกันตามภาษาพี่น้องเป็นห่วงกันคิดถึงกัน
คุณเยาวภา
สวัสดีค่ะ นี่ฝากช่วยดูแลพรรคพวกนะเดี๋ยวมีเวลาจะมา
ค่ะไปทานข้าวอีกนะคะ
มา